สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาถามความประทับใจอาจารย์นะคะ ว่าทำไมถึงได้เลือกซื้อรถที่เต็นท์วิชิตทวียนตการของเรานะคะ
ครับ ครับ
ทำไมถึงได้มาเลือกซื้อที่นี่คะ
เอ่อตอนแรกนะขับรถผ่านก็คือเห็นเห็นรถจอดรู้สึกว่ามันสวยนะ
อ๋อ
แต่ตอนแรกพอเข้ามาถึงคิดว่าเอ๊ะราคามันสูงไปนะก็พอได้คุยได้ทดลองก็ ทดลองขับแล้วก็ดูว่า อ่าเจ้าของเนี่ย
ค่ะ
บริการดีนะ
บริการดีใช่ไหม
พาไปทดลอง อ่าทดลองขับนะทดลองขับเสร็จ ก็คือที่จริงซื้อไม่ได้จะซื้อรถอย่างเดียวแต่ว่าที่เนี่ยเขาขายบริการด้วย
อ๋อ
ก็คือการบริการดีประทับใจ
ประทับใจ
มีอ่าประกันหลังการขาย
ค่ะ
ด้วยนะครับคือซื้อที่เนี่ยจบทุกอย่างเลยไม่ต้องไปทำอย่างอื่นละ
ถูกใจเลยใช่ไหมคะเห็นเห็นถึงก็ถูกใจเลยใช่ไหมคะคันนี้
อ่าถูกใจเลยครับ อ่า ถูกใจครับถูกใจ
เซลล์ก็บริการดีนะคะ
บริการดีครับ
เอ่อขับรถคือขับรถผ่านเห็นแล้วถูกใจก็แวะเลย
อ่าใช่ใช่
ตัดสินใจซื้อเงินสดเลย
อ่าซื้อเงินสดเลย
ขอบขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ที่เลือกมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะขอให้ได้รถไปแล้วกิจการรุ่งเรืองนะคะค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ